ตักใส่เลย โอ้โห ขอดินสักห้าคันหน่อยครับ เอาดินห้ารถนะลูกนะ เอาดินห้ารถครับ เร็วๆ เร็วๆ อือหือ ใส่เยอะๆ เลย เร็วๆ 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 มันจะค่ำก่อน เร็วๆ เร็วๆ นะ ห้ารถนะ ห้ารถ ตักใส่เยอะๆ ให้มันเต็มคันเลย ตักใส่เยอะๆ เลยครับ สนุกไหมครับ โอ้โห โอ้โห